คลิปนี้เราอยู่ใน map ของ Anime World Tower Defense ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมารีวิวโทโดกรอบทองนะครับในร่างหูกลางนะทุกคนซึ่งหูกลางมากๆเลยนะครับผมนี่ก็คือ cosmetic ของเจ้าโทโดนะทุกคนก่อนที่จะเข้าไปดู skill ทั้งหมดครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันที่ stat พื้นฐานของมันนะครับผมโทโดตัวนี้ครับทุกคนผมรีเป็น 115 115 100 นะครับผม category ก็ติดตัวเก่งๆเยอะเลยนะครับทุกคนส่วน skill leader ครับทุกคน Skibidi Toilet ATK 120% นะครับผมมาดูกันที่ stat พื้นฐานครับทุกคน damage จะอยู่ที่ 8,100 นะครับ speed อยู่ที่ 6 DPS เยอะมากนะทุกคนเท่ากับแชงเลยปะ1,322 เอ้ย 52 นะครับผมระยะแรงอยู่ที่ 62 นะส่วนการวางตัวนะครับอยู่ที่ 1,800 เป็น 1 ตัวที่ดูดีมากเลยนะสำหรับ stat นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดู skill ในเกมดีกว่าทุกคนว่ามันโหดแค่ไหนนะครับผมไปกันเลย มาดูที่โมเดลของโทโดครับซึ่งหูกลางนะครับแล้วก็จะมียูจิในร่างกระจอกนะทุกคนมีสร้อยไอ้นี่ด้วยนะครับทุกคนแต่เสียดายนะไม่มีไอดอลที่มันชอบนะครับ <laughs> มีแค่รูปของยูจินะทุกคนอันนี้ก็คือโมเดลของมันนะครับผม ส่วนเรื่อง skill เรามาดูกันนะครับทุกคนวิเดี๋ยวนะทุกคน skill สวยมากนะครับผมโอ้ตบมือแล้วก็ให้เจ้ายูจิเข้าไปตีนะครับผม skill ค่อนข้างโอเคไม่ขี้เหร่นะครับทุกคนอ่ะ damage ครับอยู่ที่ 17,000 นะอันนี้ติด category ของมันนะครับ ATK 120% นะครับทุกคน ส่วน passive พิเศษครับทุกคนเป็น super power นะครับมีโอกาส 50% ทำ damage คูณ 3 จาก damage พื้นฐานที่มันมีนะครับ โหดมากเลยนะสำหรับ passive พิเศษของมันนะครับผม skill ต่อไปครับทุกคนมีไหมมีนะครับ Rock Combo นะครับทุกคนการโจมตีเป็น Circle AOE เหมือนเดิมนะครับผม โอ้ เดี๋ยว skill เท่มากทุกคนแต่ยูจิหายไปไหนเดี๋ยวนะ ยูจิอยู่ที่เดิมครับแต่รุ่นพี่โทโดเข้าไปตีเองเลยนะครับผม skill สวยมากเลยนะทุกคน damage อยู่ที่ 87,500 นะครับผมไปดูกันที่ skill โจมตีถัดไปครับมีครับทุกคน skill ถัดไปครับทุกคน My Brother ครับ damage อยู่ที่ 236,000 เลยนะครับผมการโจมตีเป็น Circle AOE ประสานการโจมตีกับยูจิครับทุกคน My Brother เป็นหนึ่งในตัวละครที่คนชอบมากเลยนะสำหรับ โทโดของเรา โอเคเดี๋ยวเราดูกันที่การโจมตีถัดไปครับ หมดแล้วนะครับทุกคน damage อยู่ที่ 386,000 นะครับ damage เยอะมากเลยนะทุกคนแล้วก็มี skill พิเศษability พิเศษของมันนะครับผม เพิ่ม damage 20% แล้วก็อะไรสักอย่างก็ไม่รู้ทุกคนอ๋อผมรู้แล้ว เพิ่ม damage อีก 20% ครับแล้วก็ passive ของมันเนี่ยไอ super power น่าจะโจมตีติด 100% เลยนะครับผมถ้าผมเดาไม่ผิดนะทุกคนอันนี้เกิดจากการเดาล้วนๆนะมันต้องการ damage 120% เดี๋ยวขอฟาร์ม damage สักครู่นะทุกคน โอเค ตอนนี้เก็บ damage ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามากด skill ดีกว่าว่ามันมี ไอเขาเรียกว่าอะไรวะทุกคนแอนิเมชันหรือเปล่านะครับผมกดไปครับ เอ้ยมีแอนิเมชันทุกคนเท่มากนะครับ แล้วก็ หมดแล้วแอนิเมชันทุกคน damage ครับเพิ่มจาก 300,000 เป็น 400,000 นะครับทุกคน แล้วก็ติด passive ของมัน 100% ใช่ไหมน่าจะใช่นะครับผม ก็เป็นหนึ่งตัวที่โหดมากเลยนะทุกคนอันนี้ยังไม่ได้ buff นะครับเดี๋ยวเรามา buff ไอจังดีกว่านะครับว่า damage อยู่ที่เท่าไหร่นะทุกคน buff ไอจังเข้าไปครับทุกคน damage อยู่ที่ 1,400,000 เอ้ยไม่ใช่ 440,000 นะครับผมเฮ้ยผมลืมเอาออไม้มาว่ะทุกคนมันก็เลยไม่เห็นนะครับว่า damage ที่มัน boost กับออไม้เนี่ยได้เท่าไหร่นะครับแต่ก็เป็นหนึ่งตัวที่โหดมากเลยนะทุกคนสำหรับโทโดของเรานะครับผมโทโดเนี่ยสามารถวางได้3ตัวนะ เดี๋ยวผมขออัพก่อนว่ามันสามารถกด passive พิเศษได้ทุกตัวหรือเปล่าไม่ใช่ passive พิเศษดิ ability ทุกคน สามารถกด ability ได้ทุกตัวนะครับผมถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ โหดมากๆเลยนะครับทุกคนสำหรับโทโดของเรานะคลิปนี้ก็คงประมาณแค่นี้ละกันนะครับผมชอบฝากกดไลค์แชร์ subscribe เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากครับ